ห้องเรียนครูอุ้ม เรื่องห้องต่างๆภายในโรงเรียน สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นอนุบาลสองทับหนึ่งห้องคุณครูอุ้ม วันนี้ก็กลับมาเจอกับคุณครูอุ้มอีกแล้วนะคะ เด็กๆค่ะสัปดาห์นี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องโรงเรียนของเรากันอยู่นะคะ และวันนี้คุณครูอุ้มจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับห้องต่างๆภายในโรงเรียนของเรานั่นเองค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่านอกจากห้องเรียนแล้ว โรงเรียนของเราเนี่ยยังมีห้องต่างๆอีกมากมาย เพื่อรอไว้ให้เด็กๆเข้าไปเรียนรู้อยู่นะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมว่าในโรงเรียนของเราเนี่ยมีห้องอะไรกันบ้าง ถ้าเด็กๆอยากรู้นะคะ ตามคุณครูมาเลยค่ะ และห้องแรกนั่นก็คือ ห้องเรียนของเรานั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งห้องนี้นะคะ ก็เป็นห้องที่เอาไว้สำหรับให้เด็กๆ
誰かの声がする。
แล้วก็คุณครูเนี่ย
誰かをずっと呼んでいる。
จัดการเรียนการสอน แล้วก็จัดทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับเพื่อนๆภายในห้องเรียนยังไงล่ะคะ
日の光が少しずつ空気を緩めてる。
ซึ่งห้องนี้เราก็ใช้เป็นประจำอยู่ทุกวันกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันเลยค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ ห้องต่อไปนั่นก็คือ ห้องน้ำนั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งห้องน้ำนะคะเด็กๆ ก็มีไว้สำหรับเอาไว้ให้เด็กๆเข้าไปทำธุระส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นเข้าไปปัสสาวะหรือว่าอุจจาระนั่นเอง และหลังจากที่เด็กๆปัสสาวะหรือว่าอุจจาระเสร็จ เด็กๆอย่าลืมกดชักโครกทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ และที่สำคัญเลยเด็กๆอย่าลืมล้างมือให้สะอาดก่อนออกจากห้องน้ำด้วยนะคะ ไปค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลย และห้องต่อไปนั่นก็คือ ห้องสมุดนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ ห้องสมุดเนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เอาไว้ให้เด็กๆได้เข้าไปศึกษาค้นคว้า แล้วก็เข้าไปอ่านหนังสือยังไงล่ะคะเด็กๆ ห้องนี้นะคะ มีหนังสือต่างๆมากมายเลยค่ะ
誰かの声がする。
แต่ว่าถ้าเด็กๆเข้าไปใช้บริการในห้องสมุดเนี่ยนะคะ
誰かをずっと呼んでいる。日の光が少しずつ空気を緩めてる。
เด็กๆต้องปฏิบัติตามข้อตกลงอย่างเคร่งครัด นั่นก็คือเด็กๆห้ามส่งเสียงดังเป็นอันขาดเลยนะคะ เพราะจะทำให้รบกวนคนอื่นๆที่เขากำลังใช้สมาธิในการอ่านหนังสือ นั่นเองค่ะเด็กๆ ไปค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ และห้องต่อไปนี้ก็คือห้องคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะเด็กๆ และห้องคอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะเด็กๆ เป็นแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนของเรานั่นเองค่ะ เอาไว้ให้เด็กๆได้เข้าไปสืบค้นข้อมูลต่างๆ แล้วก็ให้เด็กๆเข้าไปเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ เด็กๆ ห้องนี้น่าสนใจมากๆเลย เพราะว่ามีคอมพิวเตอร์เยอะแยะมากมาย ไว้ให้เด็กๆไปศึกษาหาความรู้อยู่นะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเปิดเทอมมาครูจะพาเด็กๆไปดูนะคะ เอาค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลย มาค่ะ ค่ะเด็กๆคะ ห้องต่อไปเนี่ยคุณครูรับรองว่าจะต้องถูกใจเด็กๆอย่างแน่นอนเลย เพราะว่ามันคือ
誰かの声がする。
ห้องของเล่นนั่นเองค่ะ ห้องนี้เรียกว่าห้องของเล่นหรือว่าห้องศูนย์สื่อนั่นเองนะคะเด็กๆห้องนี้จะมีของเล่นเยอะแยะมากมายเลย
誰かをずっと呼んでいる。日の光が少しずつ空気を緩めて。
เอาไว้รอให้เด็กๆเข้าไปเล่นแล้วก็เข้าไปเรียนรู้ยังไงล่ะคะ แต่ว่าเด็กๆเล่นเสร็จแล้วจะต้องเก็บของเล่นให้เป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็เก็บเข้าที่เดิมด้วยนะคะเด็กๆ ถ้าเปิดเทอมมาคุณครูจะพาเด็กๆไปเล่นห้องนี้เป็นห้องแรกเลยดีไหมคะ เอาล่ะค่ะเด็กๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ และห้องต่อไปนั่นก็คือโรงอาหารนั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งพูดถึงห้องนี้ขึ้นมาแล้วก็รู้สึกหิวขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ก็เพราะว่าโรงอาหารเนี่ยมีไว้สำหรับให้เด็กๆ แล้วก็คุณครูเนี่ยเข้าไปนั่งรับประทานอาหารกันยังไงล่ะคะ ถ้าเด็กๆเข้าไปใช้ห้องนี้แล้วแล้วก็เด็กๆต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดด้วยนะคะ เวลาทานข้าวก็ทานอย่างระมัดระวัง อย่าให้ข้าวหกเลอะเทอะนะคะ และที่สำคัญก็อย่าคุยกันเสียงดังด้วย เพราะอาจจะทำให้เด็กๆเกิดสำลักข้าวหรือว่าอาจจะทำให้ข้าวติดคอได้นั่นเองค่ะ เด็กๆค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องสุดท้ายกันเลยเอ๊ะห้องสุดท้ายจะเป็นห้องอะไรนะ
誰かの声がする。誰かをずっと呼んでいる。
ไปดูกันเลยค่ะ
日の光が少しずつ空気を緩めてる。
ค่ะเด็กๆ และห้องสุดท้ายของเรานะคะ นั่นก็คือห้องพยาบาลนั่นเองค่ะ ซึ่งห้องพยาบาลห้องนี้นะคะ เด็กๆ ก็มีไว้สำหรับให้นักเรียนที่รู้สึกไม่สบายเป็นไข้ตัวร้อนเนี่ยเข้าไปนอนพักแล้วก็กินยานะคะ แล้วก็ไปนอนรอให้ผู้ปกครองมารับกลับไปรักษาต่อที่บ้านนะคะ หรือว่าหากใครได้รับอุบัติเหตุ ปวดหัวตัวร้อน ปวดท้องเนี่ย เด็กๆสามารถเข้าไปใช้บริการห้องพยาบาลของเราได้เลยนะคะ เพราะว่าห้องพยาบาลของเราเนี่ยมีคุณครูดูแลตลอดทั้งวันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆค่ะ ทีนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าห้องต่างๆภายในโรงเรียนของเราเนี่ยมีมากมายเลย เอ๊ะ แล้วเด็กๆเนี่ยชอบห้องไหนเป็นพิเศษไหมคะ คุณครูอุ้มเดาได้เลยว่าเด็กๆคงต้องชอบห้องของเล่นแน่นอนเลยใช่ไหมล่ะคะ คุณครูอุ้มสัญญานะคะว่าถ้าเปิดเทอมมาแล้วก็คุณครูอุ้มจะพาเด็กๆไปใช้ห้องของเล่นเนี่ยเป็นห้องแรกเลย
誰かの声がする。
เด็กๆชอบไหมคะ
誰かをずっと呼んでいる。
ถ้าชอบเด็กๆต้องดูแลรักษาร่างกาย
日の光が少しずつ空気を緩めてる。
รักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ เพราะว่าถ้าเปิดเทอมแล้วเราจะได้มาเจอกันอย่างมีความสุขไงล่ะคะเด็กๆ เอาละค่ะ เด็กๆคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปการเรียนรู้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพร่างกาย และก็รอที่จะมาเจอกันในตอนเปิดเทอมด้วยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูอุ้มขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ